ได้ค่ะ กี่โมง
หิวเหรอ
ได้ ได้ค่ะ แจกขนมลูก แจกขนมพี่ๆเขา
เอาถุงมาให้
เอาถุงมาพี่ถือให้
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่ มาพี่ถือให้
สาหร่ายสาหร่าย ขอบคุณครับ สาหร่ายครับสาหร่าย
สาหร่ายครับสาหร่าย
ขายของเหรอคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะแปะแปะ
ได้นอนหรือยังคะ
นิดหนึ่ง
รอดอไหวเปล่า
เมื่อวานสาหร่ายแล้ว
เอ้ยไม่จำได้
ขอบคุณครับ
สาหร่ายครับ โอ๊ยไม่พอแน่
โอ้ไม่พอแน่เลย
ถ้าไม่พอให้เขาก่อน
แน่เลย
เออให้ให้ก่อนเลยกัน
ขอบคุณครับ สาหร่ายครับ
คนขายคนขายสาหร่ายเหรอคะ
สาหร่ายครับ ใกล้เกินใช่ไหม
ลุงคะช่วยสอดใส่ในกล่องโตเกียวหน่อย
เราไม่กินขนมก็ได้นะเรากินเธออิ่ม อู้ ถ้าเธอใส่หมวกเราจะใส่หมวก
ก็พี่บูมไม่ใส่ไง
เมื่อวานเรานกหมวก
เราก็อยากได้ลูกอมนะพี่บูม
เราอยากได้บูม
พี่บูมขายสาหร่ายค่ะทุกทุกคน <laughs> สาหร่ายค่ะสาหร่าย
เลยค่ะ
โอ้คนกลับไม่พออะไรพออะไรพอ อะไรพอ
ขนาดไม่ได้นอนหน้ายังใสเลย
ในขณะที่เรานั้น
เออช่างแตกต่าง
ทำมาลงใกล้ไปแล้วนะ
ผมไม่ได้นอน
น้องบูมน้องบูมยังไม่ได้นอนนะคะทุกคน ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาม่าสวัสดีค่ะ
หิวแล้วนี่หิว
กี่โมงแล้วอะ ดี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 
ลูกโอ่ง
พี่แจ็คไปโต หมดยัง
เมตตาตลอดเลย
เอ้าหมดพอดีเลยตรงบอลอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราเป็นคนละกว้าง
ให้เราสีม่วงด้วย ไม่รู้พยายามโมเมนต์ให้ตัวเอง ไม่ต่อ
จะถ่ายยัง
ยังเลย
เก้าครึ่งเข้า
ใช่ นี่กี่โมงอะ
ห้า
สิบสอง
ใครยังไม่ได้คะ
เอาถุงมาก็ได้
พูดมากแล้วมาเลยตลอด
อยากจะซูมเหลือเกิน ไม่ต้องขยับเข้าใกล้ พี่บูมใส่หมวกได้ไหมครับ ใส่เหรอคะ
โอ้โห
เอากด ปากน้อง
มองไม่เห็นตาจริง
ต้องเสยขึ้นจริงๆด้วยอ่ะ
ๆ เอาหมวกขึ้นไหม
ต้องเสยขึ้นอย่างเดียวเลย
ทำไมมันเริ่มขยับเข้ามาใกล้วะ
เขาไม่ลุกอะได้
ข้างหน้าขอโทษนะคะ มันใกล้น้องไปไหมเอ่ย ข้างหลังมันจะได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม โอเค
เอาอยู่ใช่ไหมคะ
เอาอยู่ใช่ไหมคะ ลืมตาหรือยังคะ
ลืมแล้ว
ลืมไว้ ลืมตาแล้วแต่ยังไม่ลืมเราใช่ไหม
เห็นเรา
ทุกวันเลยคนนี้ ทุกวันเลย
อะไร
ยอด
มืดอ่ะ
หาไม่ได้
ทำไม
ใกล้ไป
มันใกล้ไปไงถึงบอกแล้ว
เลนซูมใช่ไหม
พี่โบทันด้วยเว้ย
เหมือนพี่โบจะถึงต่อ
ทำไมมันดูมืดแล้วอะ
มันเป็นมุมกล้อง
อ๋อ
มันไม่กล้าเงยหน้าให้อ่ะต้องตกใจอ่ะ
สอนมา
อยากจะอาตอบแบบ
ขอหัวใจหน่อยค่ะ <laughs> จะต้องก้มหน้าด้วยเหรอ มันมองไม่เห็นตาแล้วนะ I'm so sorry นะ เราต้องหมุน เราต้องหมุนกล้องหมุนไปหมุนมา
เรียนอะไรอ่ะ เรียนซูมใช่ไหม มันเลยถอยมันต้องถอยออกใช่ไหม
เปลี่ยนหมวกเปล่า
เออ
ถอดออกก่อนไหมหมวกอันนั้นอะ
ใส่ไปเถอะ
อย่างนี้ก็ได้
หมวกมันบังหน้าหรือเปล่าหมวกอันเนี้ย
ขนาดใส่แว่นทันยังเลย
อืม
ยังไม่เข้าค่ะ เข้าประมาณเก้าครึ่ง มีคนกำลังจะมา
อีกสิบนะกว่านาที
ใส่ถุง โอ้ย
โอ้
ถามว่าได้นอนหรือยังดีกว่า
ย โอ้
ลองนกเห็นไหม
อย่างนั้นต้องอย่างนั้น
ง่วงง่วงแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่บุ้มไปเรียนรอดอไหวไหม
ไหว
ต้องไหวใช่ปะ
ไหว พอใช้โควต้าในการอยู่หมดแล้วสินะ
ช่วงนี้แดดมันแรง เดี๋ยวแอร์ลงถุง
อืมเกลียด
ยอมจ้ะ
หมกบาง
งานสองชั่วโมง ใส่ลงมาไหม ไม่ใส่ออกมา นกไง
แล้ววันเนี้ยไม่นก
ไม่เมื่อวานที่จะใส่เพราะว่าน้องเห็นนกใช่ไหม นกก็เลยมาที่นี่
ก็ปอนแซวไง
พี่เฟิร์นแชร์ไลน์ เดี๋ยวขอเข้าไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน
อ่า
รักษาสุขภาพครับ สวัสดีครับ
ไปตามสภาพ
ไปมีของจะให้น้องรีบให้นะคะ
ขอรูปมองกล้องหนึ่งรูป
อ้าว
ขอรูปมองเราหนึ่งรูป
ไม่มี
ไม่มี
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกัน
ไว้เจอกัน
วันนี้วันอาทิตย์เหรอเมื่อวานในฝันว่า
สวัสดีครับทุกคน สบายดีไหมฮะ บ๊ายบายครับ
สิบเจ็ด
ขอแบบให้เพื่อนๆมาวันที่สิบเจ็ดอ่ะ ของบ้านอ่ะบูมแคป
บูมแคป
ขอให้บ้านเราด้วยดิ
วันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ ก็อย่าลืมมาคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ของพวกเรากันนะครับ วันที่ สิบเจ็ด วันเสาร์นี้ครับผมเจอกันนะครับ
ของบูมสตอรี่
น้องไม่ได้บอกชื่อบ้าน
วันนี้ กำลังจะกลับอุดรแล้วครับผม มาเจอกันใหม่อีกทีวันที่ สิบเจ็ด นะครับ มากันเยอะๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอเข้าแล้วนะฮะ กลับบ้านดีๆครับ บ๊ายบายครับผม
ใส่มา
ดูแลตัวเองครับ
บอกตัวเอง
บอกตัวเอง ได้ได้ได้
โอ้ขอบคุณ
ยังไม่ได้นอน
ขอบคุณมาก
โอเค ถือได้ไหม
อันนี้ถุงเปล่าพี่เฟิร์น
อ่ะได้อันนี้ให้แม่ อันนี้เอาเข้าไปให้แม่
ได้ได้ได้
ใช่อ่ะพอแม่ให้มา ว่าเที่ยวกลับ
ไม่เป็นไร
เอากลับเผื่อใส่ถุงเผื่อใส่ของ ทับก็ได้นะ